สวัสดีค่ะพบกับบ่วงรักเล่ห์กามเทพตอนที่ 6 ผิดกฎ มาริสานั่งกังวลอยู่ไม่ติดเกือบ2 ทุ่มแล้วชนันธิดายังไม่กลับมาอีกไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่าโทรไปก็ไม่รับสาย หรือว่าติดประชุมอยู่แต่นี่มันเลยเวลาทำงานมานานแล้ว ร่างบางลุกขึ้นเดินไปมาภายในบ้านอย่างเป็นห่วง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเธอหรือเปล่าชนันธิดาไม่เคยกลับบ้านผิดเวลาแบบนี้บ่อยนักจะไปไหนก็จะโทรมาบอกเธอเสมอ แต่วันนี้มันผิดสังเกตชะเง้อมองทางประตูบ้านก็ยังไม่เห็นแม้แต่วี่แววของเพื่อนเลย ไปไหนของแกนะยายสอน คนเป็นห่วงพึมพำออกมาอย่างกังวล เกิดชนันธิดาไปประสบอุบัติเหตุที่ไหนแล้วเธอจะทำยังไง โทรศัพท์โทรไปก็ไม่รับแบบนี้มันน่าโมโหจริงๆปล่อยให้เธอเป็นห่วงแบบนี้ ถ้าอีกครึ่งชั่วโมงแกยังไม่กลับมาฉันจะโทรไปหาแกอีกรอบนะยายสอนถ้าไม่รับอีกรอบนี้แกมีเรื่องกับฉันแน่ เสียงรถจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านมาริสาลุกขึ้นดูแทบจะวิ่งเลยทีเดียว เมื่อเห็นว่าใครเป็นคนมาส่งเพื่อนรักสายตามองอย่างสงสัย เพื่อนเธอมากับตระการได้อย่างไร แถมยังมีอีกสองหนุ่มที่ยืนขนาบข้างชายหนุ่มอีก แกหายไปไหนมายายสอนฉันโทรไปทำไมไม่รับสายฉันรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วง มาริสาเดินออกมาโวยวายใส่เพื่อนทันทีด้วยความเป็นห่วง จ้องมองชายหนุ่มทั้งสามที่ยืนมองเธอด้วยความขบขัน ใบหน้าหวานซึ้งชักสีหน้าทันทีด้วยความไม่พอใจ เมื่อรู้สาเหตุว่าทำไมเพื่อนเธอถึงกลับมาเอาป่านนี้ แค่สีหน้าและสายตาที่มองเธอทำเอาเธอสงสารเพื่อนขึ้นมาทันที เห็นทีชนันธิดาคงเจอสภาพเดียวกับเธอแล้วแน่นอน คุณตระการพาเพื่อนสาหายไปไหนมา คุณรู้ไหมนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว น้ำเสียงหวานหันไปโวยวายเอากับตัวต้นเรื่องทันทีดูอาการของเพื่อนรักแล้วก็เหนื่อยใจน่าดู ตระการถึงกับตั้งรับไม่ทันเหมือนกันไม่คิดว่าผู้หญิงหน้าหวานตาสวยแสนน่ารักแบบตุ๊กตาญี่ปุ่นของเพื่อนจะโวยวายเอาแบบนี้ เสียงหวานที่เขาเคยได้ยินเมื่อวานกลับกลายมาเป็นเสียงหวานห้าวๆแข็งๆแบบที่ชนันธิดาเคยทำกิริยาแบบนี้เช่นกัน คืนนี้เขากลับมาเจอแบบเดิมอีกแล้วแต่เป็นคนละคนกันเท่านั้น นาวีและสุทัศน์ยืนมองสาวสวยหน้าหวานท่าทางเรียบร้อยโวยวายเจ้านายเขาเสียยกใหญ่ ไม่ต้องบอกว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ถ้าไม่ได้มาจากผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ยืนทำท่าสะใจ ที่เจ้านายเขาโดนแม่สาวน้อยหน้าหวานต่อว่าไม่หยุดอยู่ในขณะนี้ ว่าไงคะยืนเงียบทำไมคุณตระการคุณพาเพื่อนสาไปไหนมา รู้ไหมสาไม่ชอบให้ใครมาแหกกฎของบ้านสา แหกกฎของบ้านล่ะครับตระการถึงกับหน้านิ่วคิ้วขมวดกับคำว่ากฎของบ้าน บ้านหลังเล็กน่ารักหลังนี้มีกฎของบ้านด้วยเหรอแล้วไอ้กฎที่ว่านั่นน่ะมันคืออะไรล่ะเขาจะไปรู้เหรอ ก็เขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นี่นาถึงจะได้รู้ว่ากฎของบ้านนี้มันคืออะไร ใช่ชนันธิดาบอกอย่างอารมณ์เสีย เท่ากับวันนี้เธอแหกกฎของบ้านอีกแล้วเดือนนี้ถือเป็นครั้งที่สองแล้วที่เธอแหกกฎ ไม่เป็นไรครั้งนี้สาถือว่าเป็นโมฆะเพราะสอนไม่ได้ทำผิดกฎแต่ผิดกฎเพราะคนอื่นถือว่าไม่นับ ขอบใจนะสาคราวหลังสอนจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกชนันธิดาเดินเข้ามาสวมกอดมาริสาอย่างขอบคุณท่าทางของชนันธิดาทำเอาสามหนุ่มถึงกับอึ้ง ตระการนั้นคงจะเป็นหนักกว่าคนสนิทเพราะสองคนนั้นไม่ได้คิดอะไรกับชนันธิดาแต่เขาไม่ใช่ อารมณ์หงุดหงิดเริ่มฉายชัดบนใบหน้าคม แต่ก็ไม่ได้แสดงออกมามากนักเพราะเขารู้ดีว่าชนันธิดาและมาริสาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเคยคิด แล้วถอนหายใจก่อนจะเก็บอารมณ์หงุดหงิดเอาไว้ข้างในพยายามนึกทวนคำพูดของมาริสาเขาจะขอโทษหญิงสาวยังไงดีกับการพาเพื่อนหล่อนกลับดึกแบบนี้ ดึกเหรอดึกอะไรกันนี่มันแค่2 ทุ่มเองมันดึกเสียที่ไหนมันยังหัวค่ำอยู่เลย ชายหนุ่มคิดอย่างงงๆกับคำพูดของมาริสา คุณสาผมทำสอนเขาผิดกฎอะไรของบ้านล่ะครับถ้าผมรู้คราวหลังจะได้ไม่ทำอีก ที่นี่ห้ามกลับบ้านเกิน2 ทุ่มถ้าใครเกินถือว่าผิดกฎ มาริสาพูดจบหันมามองตระการด้วยความไม่พอใจ สาเหตุนั้นอาจเป็นเพราะมาริสาไม่ชอบให้เพื่อนกลับดึกแบบนี้ต่างหากมันอันตราย พวกเธอเลยตั้งกฎไว้ว่าห้ามกลับบ้านดึกเกิน2 ทุ่ม ถ้ามีธุระหรือติดงานก็ต้องโทรมาบอก อะไรนะครับ ทำไม คุณตราการมีปัญหาอะไรกับกฎของบ้านฉันไม่ทราบชนันธิดารู้สึกโกรธตระการไม่น้อยเพราะเขาคนเดียววันนี้เธอถึงกลับบ้านดึก ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วทำไมไม่บอก แล้วทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยคุณเป็นสมาชิกในบ้านฉันหรือไงถึงต้องบอกว่าบ้านฉันมีกฎอะไรบ้าง นาวีถึงกับอมยิ้มเลยทีเดียวที่เห็นเจ้านายกำลังยืนทะเลาะอยู่กับชนันธิดา เขาไม่เคยเห็นชายหนุ่มมายืนทะเลาะอะไรแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนเลยสักครั้ง เพิ่งมีก็ครั้งนี้แหละ ช่างเถอะเอาเป็นว่าคุณตระการก็รู้แล้วว่ากฎของที่นี่เป็นยังไงคราวหลังคงไม่มีแบบนี้อีกนะคะ ไม่มีคราวหลังแล้วสาชนันทิดาชิงตัดหน้าพูดขึ้นมาก่อนกลัวว่าตระการจะพูดอะไรออกมาอีกไม่งั้นเธอซวยอีกแน่ก่อนจะถลึงตากลมโตใส่สามหนุ่มที่ยืนมองเธอและเพื่อนอย่างงงๆโอเคครับคราวหลังผมจะไม่พาสอนกลับดึกแบบนี้อีกแล้ว แต่ผมจะเอามาส่งเช้าเลยตระการต่อให้ในใจอย่างมาดหมายส่งยิ้มให้มาริสาอย่างขอโทษที่ทำให้หญิงสาวต้องเป็นห่วงชนันทิดา คุณกลับไปได้แล้วนี่ก็ดึกแล้วชนันทิดาพูดอย่างตัดรอนไม่สนใจสายตาอาฆาตที่ส่งมาพิฆาตเธอเลย คุณสุทัศน์คุณนาวีพาเจ้านายพวกคุณกลับไปได้แล้ว สุทัศน์ถึงกับพูดไม่ออกเจอไล่แบบซึ่งๆหน้าแบบนี้ ดูไปเจ้านายเขาก็อดทนไม่ใช่น้อยมาเจอผู้หญิงบ้าดีเดือดไม่มีความอ่อนหวานน่ารักอย่างที่เห็นเลย อย่างที่เขาว่าจริงๆคนเราดูจากภายนอกไม่ได้จริงๆดูอย่างสองสาวนี่สิ พูดตรงๆเลยว่าสวยน่ารักหน้าตาออกจะเรียบร้อยแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามไปหมด ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะขอทานข้าวด้วยคนสินะครับคุณสาตระการทำเสียงเศร้าพูดกับมาริสาแล้วหันไปยักคิ้วให้กับชนันทิดา ชนันทิดาถึงกับหน้าเสียเพราะไม่คิดว่าตระการจะใช้ไม้นี้กับเธอ ชวนเธอไปทานข้าวนอกบ้านเธอไม่ยอมชายหนุ่มถึงกับใช้มุกนี้กับเธอเลยเหรอ สงสัยนายเอาจริงว่ะพี่วีสุทัศน์หันไปกระซิบบอกนาวี นาวีตอบได้แค่นั้นเห็นทีนายเขาคงจะติดใจสาวสวยบ้านนี้แล้วแน่นอน อ้าวนี่คุณตระการยังไม่ได้ทานอะไรมาเลยคะแล้วคุณพาเพื่อนสาวไปไหนมาถ้าไม่ได้ไปทานข้าว ก็สอนเขาไม่ยอมลงไปทานข้าวกับผมนี่ครับ อ้าวสอน พอแล้วสาแกไม่ต้องมาถามฉันอีกช่างเถอะสอนผิดเองแหละ คราวหลังจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกชนันทิดาบอกอย่างโปร่งๆ จะกินข้าวใช่ไหมงั้นเข้าบ้านเดี๋ยวฉันทำให้คุณกินเองก็แล้วกัน ขอบคุณครับสอนนี่น่ารักจังเลย ตระการเอ่ยขอบคุณก่อนจะเดินตามชนันทิดาเข้าบ้านไป ท่าทางของตระการเล่นเอานาวีและสุทัศน์ถึงกับอึ้งอาปากค้างไปเลยเหมือนกัน ส่วนมาริสานั้นพอจะรู้ว่าท่านประธานใหญ่ของสองหนุ่มกำลังตามจีบเพื่อนเธออย่างแน่นอน มาริสาเห็นอาการของตระการตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนที่เพื่อนเธอและชายหนุ่มเดินไปซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ต ยังกับคู่รักแถมยังข่าวในหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าอีก หญิงสาวหยิบมันขึ้นมาอ่านแล้วก็ต้องหัวเราะกากออกมาด้วยความขบขันกับข้อความในหนังสือพิมพ์พร้อมกับรูปภาพที่แปะลงไป ดูจากภาพและข้อความที่นักข่าวเขียนลงไปบอกได้คำเดียวเลยว่าอึ้งไปเลย เชิญคุณสองคนด้านในดีกว่าปล่อยให้คุณต้นอยู่กับยายสอนนานๆเดี๋ยวก็เกิดเรื่องอีกหรอก ครับสองหนุ่มเดินตามเจ้าของบ้านไปอย่างเงียบๆนึกสงสัยท่าทางประหลาดของเจ้านายขึ้นมาตะหงิดเห็นทีพวกเขาต้องเช็คประวัติของสองสาวบ้านนี้เสียแล้วดูจากท่าทางพวกเธอไม่ได้สนใจหรือพิศวาสอะไรเจ้านายของพวกเขาเลย จะว่าไปก็เพิ่งจะมีสองสาวนี่แหละ ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่ชนันธิดาเสียอีกที่ไม่ชอบนายของพวกเขาแต่นี่กลับมีสาวน้อยหน้าหวานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนชนันธิดาสารวนอยู่กับอาหารบนเตาไม่ได้สังเกตว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียวลำพังในห้องครัวขนาดจิ๋วของเธอและมาริสาอีกแล้ว ร่างสูงก้าวเดินมาหยุดตรงหน้าประตูกอดอกพิงประตู สายตาจ้องมองร่างบางที่กำลังยุ่งอยู่กับอาหารบนเตา ภาพสาวน้อยกำลังปรุงอาหารแล่นผ่านสมองเข้าไปสู่หัวใจอย่างปลื้ม ใครไม่มาเจอแบบเขาไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงที่ไม่ค่อยจะอ่อนหวานอ่อนโยนและเรียบร้อยอย่างชนันธิดาจะทำอะไรแบบนี้ได้ มีอะไรให้ผมช่วยไหมเสียงเข้มดังมาจากด้านหลังทำเอาคนกำลังวุ่นถึงกับชะงัก หันหลังกลับมามองอย่างไม่สบอารมณ์ ฉันบอกให้คุณนั่งดูทีวีไปแล้วจะเข้ามาทำไมเกะกะ น้ำเสียงพูดอย่างไม่พอใจก่อนจะหันกลับไปสนใจกับข้าวบนเตา ตระการยังยืนนิ่งก่อนจะตัดสินใจสาวเท้ามาอยู่ตรงด้านหลังชะโงกหน้าไปมองกับข้าวในกระทะ คุณทำอะไรให้ผมทาน ไม่เห็นหรือไงว่าฉันทำอะไรอยู่ เห็นแล้วว่าคุณทำอาหารให้ผมทานแต่ผมถามว่ามันคืออะไรเขาถามกวนๆออกไป ทั้งๆที่รู้ว่าชนันธิดาทำผัดผักรวมให้เขา ไม่รู้จักเหรอผัดผักรวมไง รู้แต่อยากจะถามน่ะ ไม่เอาน่ะผมหิวจะแย่แล้วคุณรีบทำดีกว่ามาเดี๋ยวผมช่วยเขาบอกอย่างหวังดี ไม่ต้องเลยคุณกลับไปนั่งดีกว่าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วชนันธิดาหันมาบอกก่อนจะตักผัดผักรวมใส่จาน ทีนี้ก็เหลือแต่ไข่เจียวหมูสับอีกอย่างหนึ่ง มาน่ะเดี๋ยวผมช่วย ทันทีที่ชนันธิดาตักผัดผักรวมใส่จานตระการก็ยื่นมือเข้าไปจับจานมาถือเอาไว้เอง ก่อนจะส่งถ้วยที่ใส่ไข่ที่จะเจียวให้เธอแทน คุณทอดไข่เลยเดี๋ยวผมเอาจานผักไปตั้งก่อนรีบนะผมหิวแล้ว คำพูดของตระการทำเอาชนันธิดาถึงกับยืนบื้อไปเลยหันหลังมามองคนพูดที่ตอนนี้เดินถือจานผัดผักไปด้านนอกแล้ว ประสาท กว่าจะได้ทานข้าวกันก็เล่นป่าไปเกือบ 3 ทุ่มครึ่งชนันธิดานั่งมองคนเป็นนายทานข้าวอย่างอร็ดอร่อยเกือบ 5 ทุ่มตระการถึงจะยอมกลับบ้านส่วนลูกน้องของชายหนุ่มก็ใช่ย่อยนั่งเฝ้านิ่งเงียบเธอเห็นแล้วก็สงสาร จนต้องเดินเข้าไปในครัวจัดทำอาหารให้อีก2 ชุด มาริสาเดินเข้ามาในห้องนอนของเพื่อนรักอย่างสงสัย วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเพื่อนรักของเธอถึงมากับเพื่อนสนิทของเจ้านายเธอ ชายหนุ่มเข้ามาวุ่นวายแบบนี้ เธอก็รู้แล้วว่าต่อจากนี้ เพื่อนเธอคงจะเจอปัญหาที่แสนสาหัสอย่างแน่นอน เท่าที่รู้มาผู้ชายอย่างนายตระการวีรกิจ ถ้าต้องการอะไรก็ต้องเอามาให้ได้ มาริสาคิดอย่างกังวล เพื่อนเธอจะรอดพ้นจากตระการได้หรือเปล่า ขนาดเพิ่งเจอกันเมื่อวานเอง เพื่อนเธอโดนลุกหนักขนาดนี้เลย แล้ววันต่อๆไปจะทำยังไง สอน มีอะไรล่ะสา สอนจะทำยังไง เรื่องคุณต้น ไม่ทำอะไร สอนก็จะพยายามหลบไงสา ชนันทิดาบอกอย่างเบื่อเธอเพิ่งจะรู้จักกับตระการได้เพียง2 วัน ชายหนุ่มคิดยังไงถึงได้ตามติดบังคับขู่เข็นเธอแบบนี้ เห็นทีต่อไปต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ แล้วสอนจะหลบคุณต้นยังไง อย่าลืมนะว่าสอนทำงานที่เดียวกับคุณต้นเขาน่ะ เอาน่า สอนมีวิธีก็แล้วกัน สาไม่ต้องเป็นห่วง ขอให้มันแน่เถอะ ไม่อย่างนั้นสาว่าคุณต้นต้องตามติดสอนยังกับปาต้องโก ชนันทิดาหันมามองมาริสาอย่างอึ้งๆ ลืมคิดไปเลยว่าปัญหาที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ตระการตามติดเธอนี่แหละ แบบนี้เธอจะทำอย่างไรดี ชีวิตการทำงานจะราบรื่นเหมือนอย่างที่เคยเป็นหรือเปล่า ว่าแต่สอนเราเรื่องสาเป็นยังไงบ้าง คุณโต ดูแลสาดีไหม บ้า ไม่ได้บ้านะ เล่ามาเลย ว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ไปทานข้าวเที่ยงกับคุณโตหรือเปล่า ชนันทิดาถามเพื่อนอย่างล้อๆ ยิ่งเห็นใบหน้าหวานแดงระเรื่อ เธอก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร สาไม่คุยอะไรกับสอนแล้วไปนอนดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้นะ ว่าแล้วเธอก็เดินยิ้มกลับออกมาจากห้องของเพื่อนรัก ชนันทิดามองจนเพื่อนเดินลับออกไปจากห้อง ก่อนจะหันมานั่งซึมและเซ็งกับปัญหาที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมากุมขมับด้วยความเครียด เธอจะจัดการอย่างไรกับปัญหานี้ดี เฮ้อ ถ้ามันน่าเบื่อนักก็ลาออกเสียก็หมดเรื่อง รอยยิ้มหวานผุดขึ้นมากับความคิดนี้ ล้มตัวลงนอนอย่างสบายใจ ที่คิดหาทางออกได้ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้ามันเกินขอบเขตที่เธอตั้งไว้ ก็ลาออกเสียก็หมดเรื่อง จบตอนที่6